ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม Xero 10 กันเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาพูดถึง 10 อันดับท่า ulti ตัวละครที่เท่ที่สุดนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหากัน ผมก็ขอพูดไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าเนื้อหาในคลิปนี้เกิดมาจากความชอบและรสนิยมของผมเท่านั้น ดังนั้นถ้ามันไม่ถูกใจใคร ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ และในเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับว่า 10 อันดับท่า ulti ตัวละครที่เท่ที่สุดเนี่ยจะมีของใครกันบ้าง อันดับที่ 10 อายาโตะครับ สำหรับ ulti ของอายาโตะเนี่ยเอาจริงๆมันไม่ค่อยมีอะไรหรอกครับ แค่ยกดาบขึ้นให้ดูเท่เฉย แต่ก็เพราะตัวละครที่ใช้เป็นอายาโตะเนี่ยแหละครับ มันถึงได้เท่ เพราะด้วยความที่พี่อายาโตะถือว่าเป็นตัวละครที่ออกแบบมาเท่อยู่แล้ว มันก็เลยกลายเป็นว่าความเท่ของตัวละครดันไปทำให้ท่า ulti ที่ดูธรรมดาเท่ขึ้นมาซะงั้น เพราะฉะนั้นผมก็เลยให้ ulti พี่อายาโตะเป็นอันดับที่ 10 ครับ อันดับที่ 9 skirk ครับ โดย ulti ของอาจารย์ skirk เนี่ยก็จะคล้ายกับของอายาโตะตรงที่มันไม่ได้มีอะไรมาก แต่จุดที่ทำให้ผมคิดว่ามันเท่กว่าเนี่ยก็คือแอนิเมชันฟันมิติตอนประมาณวินาทีแรกครับ คือไม่รู้เป็นเพราะผมเสพเมะหรือเกมแฟนตาซีมากไปหรือเปล่า เพราะเวลาเห็นตัวละครมีท่าแบบตัดมิติแหวกมิติ มันมักจะทำให้ผมขนลุกตลอด และนั่นก็เลยทำให้ตอนที่ผมเห็น ulti ของอาจารย์ skirk เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันเท่ทันที แต่ด้วยความที่มันเป็นแอนิเมชันแบบสั้นๆ แถมหลังจากตัดมิติไปแล้ว มันก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ ผมก็เลยให้ ulti ของอาจารย์ skirk จบที่อันดับที่ 9 ครับ อันดับ 8 ยูล่าครับ สำหรับ ulti ของยูล่าก็จะเป็นการใช้ดาบใหญ่ฟันกวาดไปแนวนอน ซึ่งถ้าฟังแค่นี้เนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะครับ แต่ที่ผมให้ ulti ของยูล่าได้มาอยู่ในคลิปนี้เนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่า ulti ของตัวละครตัวนี้เป็น ulti ที่มีแอนิเมชันค่อนข้างทรงพลัง อันนี้อาจจะเป็นเพราะตัวยูล่าใช้ดาบใหญ่ด้วย มันก็เลยทำให้ ulti ออกมาเป็นแบบนี้ แต่มันก็จัดว่าเท่พอตัวเลยครับ อันดับที่ 7 mavuika ครับ อันนี้ผมก็คงไม่ต้องพูดเยอะนะครับ ด้วยความที่ mavuika เนี่ยเขาปูบทมาให้เป็นสาวหล่ออยู่แล้ว มันก็เลยทำให้ ulti ของตัวละครตัวนี้ต้องเท่ตามไปด้วย ก็นะจะไม่เท่ได้ไงอะแว้นมอไซค์ขึ้นฟ้าแล้วดาบฟาด บอกเลยโคตรเท่เลยครับ อันดับที่ 6 นาฮิดะครับ อันนี้ผมว่าหลายๆคนคงงงนะครับ ว่าน้องนามาได้ยังไง คือเอาจริงๆทีแรกเนี่ยตอนน้องนาเข้าเกมมาใหม่ๆ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกครับ จนกระทั่งผมได้ไปดูอนิเมะเรื่องมหาเวทผนึกมารเท่านั้นแหละครับ น้องนาในสายตาผมเนี่ยก็กลายเป็นผู้ใช้คุณไสยขึ้นมาทันที และแบบหลังจากนั้นเป็นต้นมา เวลาที่ผมเล่นน้องนาใน ID รอง ผมมักจะเผลอหลุดปากพูดคำว่ากางอาณาเขตออกมาแทบจะทุกครั้งเวลากด ulti ครับ เรียกได้ว่าจาก ulti ที่ทีแรกผมมองว่าสวย กลายเป็น ulti ที่ดูเท่ให้ผมเบียวเล่นไปเลยครับ อันดับที่ 5 ไซโน่ครับ ไซโน่เนี่ยถ้าพูดถึง gameplay อาจจะดูธรรมดาไปหน่อย แต่ถ้าพูดถึงท่า ulti ผมไม่รู้ว่ามีคนชอบไหม แต่ส่วนตัวผมค่อนข้างชอบเลยครับ คือด้วยความที่ ulti ของไซโน่เป็นการใส่เกราะแขนแล้วก็ใส่หน้ากาก มันเลยทำให้ผมนึกถึงมาสค์ไรเดอร์ครับ คือส่วนตัวเนี่ยผมเป็นแฟนมาสค์ไรเดอร์อยู่แล้ว ก็เลยค่อนข้างชอบตรงส่วนนี้ และมันก็เลยทำให้อันดับของไซโน่เนี่ยค่อนข้างสูงในคลิปนี้ครับ อันดับที่ 4 โยอิมิยะครับ เอาจริงๆ ulti ของน้องโยในสายตาผมเนี่ยมันเป็น ulti ที่ทั้งเท่และสวยในเวลาเดียวกัน เพราะ ulti ของน้องเนี่ยคือการที่น้องกระโดดขึ้นไปกลางอากาศเพื่อยิงธนู ในขณะที่ฉากหลังจะมีดอกไม้ไฟมาประกอบ ซึ่งถ้าดูรวมๆแล้วเนี่ยถือว่าดูดีมากเลยครับ แต่ที่ผมให้แค่อันดับที่ 4 เนี่ยก็เป็นเพราะว่า ulti ของน้องมันค่อนไปทางสวยมากกว่าความเท่ครับ ซึ่งในคลิปนี้เป็นคลิปจัดอันดับ ulti ที่สวยที่สุด ulti ของน้องโยเนี่ยแหละครับที่จะยืนหนึ่งในความคิดเห็นของผม อันดับที่ 3 คาซุฮะครับ ulti ของคาซุฮะเนี่ยถือเป็น ulti ที่พิเศษมากๆครับ เพราะสภาพพื้นที่และก็ช่วงเวลาที่ต่างกันเนี่ยมันจะทำให้ ulti นี้เท่ได้ในหลาย ๆ แบบ แต่ถ้าไม่นับองค์ประกอบตรงส่วนนี้เนี่ยตัว ulti เองก็มีความเท่อยู่พอประมาณ เพราะด้วยความที่มันเป็นการชักดาบแบบซามูไรด้วย มันก็เลยดูเท่ในแบบของซามูไรอยู่แล้ว ผมเลยให้ ulti ของคาซึฮะเนี่ยได้อันดับที่ 3 ในคลิปนี้ครับ อันดับที่ 2 จงลี่ครับ สำหรับ ulti ของจงลี่เนี่ยผมเชื่อว่ามีหลายคนเลยครับที่มองว่ามันดูเท่ ก็นะจะไม่เท่ได้ไงอะเสกอุกกาบาตมาทั้งลูกเลย แถมตอนเสกเนี่ยกอดอกเก๊กท่าด้วยนะ แล้วจริงๆเนี่ยความเท่ของ ulti นี้ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ผมเปิดปู่มาด้วยนะครับ แต่ก็น่าเสียดายนะครับ เพราะในปัจจุบันนี้ ulti ของปู่ไม่ใช่อันดับที่ 1 ในสายตาของผมแล้ว และสุดท้ายอันดับที่ 1 อเล็กคิโนครับ อเล็กคิโนเนี่ยผมไม่รู้มีใครชอบท่า ulti ของเจไหมนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมคิดว่ามันโคตรเท่เลยครับ เพราะมันมีองค์ประกอบหลายอย่างที่ดึงดูดสายตาผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโทนสีที่โทนสีหลักเนี่ยจะเป็นสีดำกับสีแดง และก็อิริยาบถของเจเล็กที่มีทั้งการดีดนิ้ว และการทำมือเป็นสัญลักษณ์ให้เงียบๆ มันก็ทำให้ผมขนลุกมากๆ จนอยากกด ulti บ่อยๆเลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาคลิปวิดีโอในวันนี้ และผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับที่รับชมและรับฟังมาถึงตอนนี้ ถ้าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่ผมนำมาพูด ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยครับ และถ้าคุณผู้ชมชอบวิดีโอของผมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ